สบายดีจ้าป้าลุงสุขุสุคน
นี่ชุดอันนี้นี่นี่นี่ชุดอันนี้ผู้นี้เบิ้งเบิ้ง
สบายดีเด้อพี่น้องเอื้อยคอย
ชุดงามได้นี่
มาแต่มุกดาหารเอื้อยสาวนี่แหละเอื้อยสาวกับพี่สาวคอยได้เอื้อยสาว
อ๋อ สวัสดีจ้า เฮ้ยจ้ะนี่อีหลานี่นี่นี่งามได้นี่
เพิ่นก็เป็นแห้งเลยเออเพิ่นเอาเสื้อ
นี่
ของลูกสาวเพิ่นมาให้นางทองนี่
นี่นี่ เสืออีนางพลอยนี่
ป้านี่เป็นตรงงามทอง
นี่นี่เสือลินปีใหม่นี่ เสือปีใหม่นี่นี่
เออลองนุ่งดูทอง
นี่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 
นุ่งไปหนุ่งนี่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 มานุ่งนี่นี่
เสือบุ้ยไผ่
โอ้งาม
นี่งามเนาะ
นุ่งเอามาให้เสืออีนางพลอย
มะลิ เออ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 
เสือน้องพลอย
ไปแกะตัวนั้นออกก่อนลองไปก่อนเบิ่ง อันนี้ได้ส่งพี่น้อง
เรียบออก
อ่ามีแต่ต้องงามๆแต่พี่น้องเอ้ยเอ้ยเขาเอามาเขาลูกสาวเพิ่นเอ้ยแท้ๆพี่น้องเด้อ กำลังอันนั้นสบายดี เอฟ ซี บอกแม่
สวัสดีจ้า
เออ นี่เลยอ้ายนางท้องนุ่งนี่เอองามเลย
เกิน
ให้กะวี่เลยจ้ะ
นี่นี่เสือ
มากะวี่เลยเออ
เสือแขนยาวอ่ะนี่เสือแขนยาวให้มันหนุ่งมันห้อน
ไปโรงเรียนไปโรงเรียนมัน
เออมันห้อน
เออ
บักเบ้โทรด่วนก็เลยพายังเต็มอยู่เลยยังหลายอยู่เลย
แล้วได้เหรอ บอกมาในลายรถเอามาให้
เอาขี้ข้านหาว่าอยู่
เรานุ่งพอดีสงกรานต์นี่เลยนุ่งเนาะ
เออ ส่งน้องพลอยเด้
เออ ไปส่งของลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นกับคนน้อยๆจ่อยๆเนาะ
เพิ่นแฮ่งมักส่งยีนเนาะ
คนน้อยๆ
เลย เพิ่นบ่นุ่งแล้วเพิ่น
คนบนุ่งหลายโตอยู่
เพิ่นอีต้นนางทองเห็นเขาเรียกนางทองเขาเลยเอามาให้เพิ่นอีต้นลูกกำพร้ากับโอดเนาะ
เอ
นี่ตัวนี้งามเลยเออ
๊ะออกมาแล้ว
เบิ่งทองเอ
เอ้ย
องามงาม
ตัวนี้ได้อีหล่านี่ตัวนี้เป็นตะแพงนี่
เลย อ่ะ ลุง ลองส่งยื่นไปเบิ่งก่อนหลานเพราะตัวนั้นจะแพงกว่า
นี่
ต้องส่งเออ
ต้นหอม
แล้วได้พาสปอร์ตนะ
แล้วแล้วมืออื่นจะเอาเลยเนี่ย
ไปดีปลาลุงเร็ว
สบายดีปะลุง
เมื่ออื่นกับเมื่อ
อ่าตะสิ่งขนาดนี้ตะ
เอาเดี๋ยวได้จ้ะมาแม่กะวี่หน่อยเอาเดี๋ยวจ้ะ
อยู่ที่ไหลเลย
แม่กะวี่หน่อยเอาเดี๋ยวจ้ะ
โอ้น้อยครับ
เอาให้มัน
มีแต่สุดงามๆเนาะหลังเนาะ
ยังหลายอยู่บริเอิร์ธ
เพิ่นค่อยข้าวมาข้าวโอ้ยอัน
มันบักเป้โทรไปด่วนซื่อ เป้โทรด่วนซื่อ
เจ้าก็เลือกไว้เลือกไว้เอาใส่หมักไว้โลดอะไรเสียให้เล่านะ
บริเลือกเลยอันนี้บักเบ้กูจะไปหัดก็กูแบบกูไม่อยากนอนกูว่าวันจันทร์ยังมาหัดกูเผาบ่า
เออ มาด่วนเลย
เออแต่ว่า
อู้อันนี้ดอกไม้สวยเลย
เออสุดอีพลอยหนุ่งกันยังน้อยมันไผ่ยังงาม
เออไปจะแพงเห็นมีทองไข่ต้นเรา
อืมสุดอีพลอยใส่
ดีแล้วเขาจะไม่ได้ซื้อเครื่องให้เรา เราแรงอีกบาทหนึ่งให้เราเราหลังเนาะ
โอ้อีหยังนี่
ฮะ
อีหยังนี่
เขาจะไม่ได้ซื้อเครื่องให้เราบ่เนี่ย
เออยังหลายอยู่ยังหลายเครื่องยังหลายอยู่นี่
เรา เก็บมาโลดเก็บมาโลด
เออเจ็บ
บ่
ไอ้คน
มาให้
น้อยอีหยังนี่
ถูกจิตใจอยู่ที่บริสุทธิ์ขอทานเขาถูกเขาอยาก
บ่น้อย
โอ้ยบริเอิร์
มา
อีหยังนี่
ธบอก
อ้าให้เขาโลด อันไหน
ส่งข้าวสารก็มันมีศพมีศพยังไงนะเมื่อน่ะกูให้คนขอทานกะหลายอยู่
อ๋อ
บักเวบักเทกเอามาที่โปรตึงนะฮะเป็นสุดใหม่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 ๆเลย
เออ เอาไม้นั่งท้องในต้นเราเออเด้
เออ ได้
สลินปีใหม่เลย
พอดี แป้งขาส่งแน่แป้งแน่
แป้งในอีหล่ะ
เออ
เออ
มันยาวก็ไปตัดออกมันยาวก็ไปตัดน้ำออก
มันบ่เถอะ โอ้บ่ตัดดอกเผื่อมันใหญ่เผื่อมันสูงเกิน
บอกคันมันยาวแห้งก็ไปตัดออกเนาะเป็นหยังตัดออกเบิ้งเบิ้งคือกันดอก
เอวเลิงเลยเอวมันถักเบอร์เอสหน่อยสุด
เออนั่น ระยะมันแหละ
พอดีเลยบ่ทอง
เออหน่อยทุกเลย
พอดีได้
แนวบริษัทวิดีตีนี่
เออกับ
ปกเป็ดเอามาไม่จะส่งไปนี่แหละส่งวอร์มที่ต้มงามมัน
แป้งมันดีๆเออ เออมาขอบใจเรา
เว้นมันบ่มีคืออีดูมัน
เออ
ใจเดียวกำลังขอให้กำลัง
ต้นตื้อมันเถื่อน
เอ้ยสาธุ
ดีใจว่าทองเอาไปเก็บไปหมดน่ะไปเอาไปเก็บไปเลย
เก็บไปอีหล่ะ เก็บไปเลยบ่ต้องออกบ่ต้องออกจากตรงนั้นเลย
โอ้เรียกไว้แน่ๆเด้อล่ะเด้อ
โอ้สิรถเปียกก็เครื่องมันคอยมันเดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้วมันเปียกหนุ่งเลย
เดี๋ยวมันก็คือเดี๋ยวมันหนึ่งเนาะ
อืม กูได้รถไปซื้อ
เอองามคือผู้สาวเลยนะ
เอากูซื้อสองร้อยกว่ากูได้ส่งอันนี้ค่ะอีพ่อยซื้อ
เออ คือผู้สาวเลย
สองร้อยกว่าผู้มันหักบ่นุ่งเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ
เออ
เอาไปได้ค่ะ
เอาสิ เล่นได้สิ
เออก็เลยไม่ซื้อ
มานอนพี่
บ่นะนอนเงินอีแม่นะมันอื่นเช้าตื่นแต่เช้าแล้วก็
นอนน้ำเรานอนในแม่เขา
เออตื่นแต่เช้าแล้วก็
ใส่บาตรอย่างหน้าลูกมาแบบ
ก็ใส่อยู่แล้วเรื่องใส่บาตรมาได้ก็ใส่อยู่แล้ว ใส่บาตร ตากแดดเบิดมือห้อนก็ห้อนเป็นหนากูดำปื้อๆกับประเด็นค่ะ
บ่ได้บริดำมาเถอะ ใครเนี่ยเขาขาวแต่ว่ามันก็
กูไม่ได้ใส่อย่าง
<laughs> อย่างต้นหอม
โอเลหนาใส่
เออใครโอย
ลุงเป็ดก็มาแล้วจ้าพี่น้อง
เออสบายดีสบายดีพี่น้อง
มาเก็บ
อ่ะอยู่ดีไปแห้ง
<laughs>
เอา
อ่ะดีไปดี
มองไว้
เพิ่นสิมาคั่วหมูพี่น้อง <laughs> คั่วหมูใส่ผักหวานแล้วก็มีไอ้กะหน้าพร้อม
นี่แต่ช่วงเลย
ว่าอีน้อยพวกมันมีรูปไปขอมัน
นี่แม่ก็ยังให้เลยบอกเขาบ่อยากให้เขาบอกเขามาบอกเขา
<laughs> ป้าจะเอียงเหี่ยลงมาอืม
เขาอยากให้เขาให้เอง คือใจกู
เอาพอดีเลย
อ้าวมึงคือกันมึงอยากให้มึงให้เองมึงจำเป็นต้องมาบอก
ผักหวานลงมาแล้ว พอดีถ้าลุงเป็ดมาแล้วก็
เขาให้กัน กูบ่มักใจเรา
ไอ้หน้ามาแล้ว
คุณคุณยังถาม
โทรแล้วแล้วงานอะไรกินนี่ไปไปไปบอกไอ้ไอ้หน้าไปว่าลุงเป็ดมาแล้ววะสิ
คุณเป็นธนาคาร เรามึงเป็นอะไรกันมึงบ่มักก็คือบ่มักอะไรไปเอาลูกอยู่
ไอ้จับไป
แม่น้อยกับอะไรกับพี่น้องเห็นกันเลยกับเว้าพื้นกันพี่น้องเอ้ย
เอ้ยน้องเขาอยากให้เขาโตต้นกระตาโตไปเห็นเขาแกงเลยนี่
จำได้
แม่ละบาท
เอาคุณบุญแล้วครับ
ต้มน้ำเมียนฐานเบิดอัน
แล้วบอก
<laughs> เบิดฐานสอบหนึ่งเลย <laughs>
พอใจให้
อย่างไอ้หน้ามา
เอาครับ
เราอยู่เรื่อย
ทางหัวหน้าพันก่อนไป
มันบ่หลังกูถาม
ลุงอ่ะลุงพันมาบ่
มามามา
พ่อดาวพัน
โยผมให้มาเลยนะบอก
<laughs>
เออ
ว่าจังได๋
แล้วมีโอกาสเมื่อเดียวสิ
โอ้โหหนึ่งเดียวกูเอาขวดใหม่แล้วไปบ่ เราจะกินนั่นเป็นบ่
ไปกิน
กินรถ
เอาไปกินว่าชัดเจนเลย
ต้นหอม ฮ้องเพลงให้ฟังดู
มึงได้เอาถึงไหนมึงก็บอกเลยบอก
เสียคน เลี้
กูดีบอกเออ
ยงกันเพลงเดียวเท่า
เอามาแล้วครับถามก่อน
เออเอาเอา
ที่แม่เองนะ
เสียคน
อืม
เลี้
ในใน
ยง
บอจะมาบอกเขาเขาบ่มักใจเราคันเขาอยากให้เขาให้หลายคนนั่น
กันแล้วส วัสดิ์เป็นเมียเขาจะประหารฟ้าลัง
บ่มักหลังนี้แล้วบ่มักแห้งอะไร
อ่า <laughs>
มาแล้ววันใจนี่มันมา
พอพันก็มาแล้ว
มึงก็มาถามอีซีบอกอีซี
มาครบไปแล้วบัดนี้ได้เวลา
ว่า จงก็วนมาถามมึงมึงก็ถามอีซีพูดอีซี
<laughs> บอกไอ้หน้ามาแล้ว
สลองโต๊ะ สลองโต๊ะใหม่นี่
<laughs>
เออลากโต๊ะใหม่แล้วเนี่ย
ไม่นั่งกว่าสิตายสิตายกันเลย
เอ้ยเขาเอ้ยเขามาฮอดแล้วก็เขาจะเห็นหน้ากันต้นหน้ากัน
ก็
โดนๆเห็นกันเทื่อหนึ่งพากันเว้าพื้นพี่น้องเอ้ย
แล้วก็เห็นหน้ากันแล้วก็โซเลกันเลยเรื่องน้องไอ้เป็ดเอ้
ทองเอ้ยเปิดไฟ
โอ้
บ่บ่แม่นเอื้อยคอยนั่นน่ะ
โมแม่นะเอออันนั้นโตเนาะ
ยังมีเอื้อยอีก
ไม่มีเลยเออ
แม่ยังมีเอื้อยอีก
ไอโตนะฮะ
หลายคนดีจ้ะ
เห็นหน้าแล้วก็โตเหล่กันตาสวดสวดปิ้ว
หลายคนเลยจ้ะ
เราไปเป็นน้อง
มีสิบเอ็ดคนเพื่อนเอาน่ะ
เออชีวิตคนเหรอ
เออ คนมานั่งนี่นี่แล้วจะขึ้นไปนั่งนั่นนั่น
บอกคนเบิ่ง
โอ้โตเป็นแดงโต
แบบเยอะเบิ่งแบบเลย เบิ่งแบบเลย
อันนี้คืออะไรหน่อยไหน
เออ
เอฟซีซื้ออะไร
เออ
เออแป๊บซื้อให้เออ
ขอบใจนะไปก่อนมาเนี่ย
เออเออ
ช้อนสิค่ะไปเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวเอ็ดนี่ได้นี่ได้ติดตามมาดู
ไปขนมเอ็ดเพื่อนน้องสาวเออเพื่อนน้องสาว
เรื่อย อันนี้ป้าเลยป้า
เลือดแป้งเด้อเห็ดเด้อเจ้าเด้อ
เออ
เดี๋ยวเราเห็ดเออเลือดแป้งสีแดงกินดอกลัง
ขอบใจขอบใจเออเออเออ
อยากกินเลือดหมู
นี่นะเรื่องมากว่าพาไปเห็น
ไปเลยไอ้
มาอีกบาทหนึ่งก็ทำเรียบร้อยแล้วก็ ครัวเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า
ไปส่งน้อง
ไอ้นาคมาครัวซอยแล้วก็ไอ้ตาถำ
เออไม่ต้องเล่นนี่ก่อนลูก
ครัวซอยกัน
ไม่ต้องเห็ดเรียก
ถ่ายเขาใกล้ร้ายบ่ได้เพราะว่าสิติดเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางนี้ละครัว หลังจากเชือดเอาเลือดเรียบร้อยแล้ว
บริการเยอะ
เอาเอาเข้ามา
<laughs>
จัดการล่างไว้เอาไปกระปุก
สวยกันครัวพี่น้องเลย
อ่าเพิ่นอยากแพงทอง
นี่ทางนี้
หอมหน่องหอมหน่อยหอมหน่อยเดี๋ยวก็หน่องนะ
ใบบุญกับมาได้พี่น้องเด้อ ร้านไผ่ในเนี่ย
<laughs> ผู้สาวไอตาถำ
สบายดีเอฟซีในเวลา เห็นมันกันมาครัวหมูมากินหมูอยู่น้ำ
มากับใบบุญ
จับสลากเลยเบอร์ได้ทำ
กันหลังกัน เงินไม่น้อยเอาอยู่น้อย
มึงจับสลากเลยเบอร์อะไร
เอากำลังนั่งเงินเจ๊ขาว
มึงจับสลากเลยเบอร์อะไร
แล้วอานนท์อีกจะน้อยมาน่ะ อยู่กบทีมงาน
เออเขาลบเป็นเขาบ่เป็นจับสลากเขาลบไปต่อยมั้ย เขาลบไปต่อยเหรอ
โอ้ยชอบถึงมือกัน เออไปไปสิท้องไป
เขาลบไปต่อยเลยเนี่ยความสามารถตัวเองไอ้ต่อยมันหรือว่าจับสลาก
เออจะหน่อยนั่นท้องท้องโทรโทรศัพท์ให้น้องนั่นเด้อ
เด้ยเอ้ย เอ้ย
ใบบุญเด้ย
ไปบุญ
มานำพ่อเพิ่นเด้อพ่อเพิ่นคั่วหมูอยู่พุ่น ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องไง
ถามไม่ว่าหลายพอละยุด
คำสั้นมันก็บ่มีคนครัว
ยุดยุดปาก
อืมแม่รวมทรัพย์เป็นไว้ทาง
อืม อืม
ใบบุญเด้ยใบบุญเด้ย
สู้กันบ่
นะ
ให้น้ำเจ้าบ่ช่วงไหน ร้านไผ่นั่นนี่พี่น้องประจำร้านไผ่แล้วเนาะ มาอยู่ มาอยู่นำกันแล้วก็ห้องร้านไผ่แล้วเนาะบัดนี้ ห้องได้แล้วว่าทำเอ้ย ร้านไผ่นะห้องได้บ่
<laughs>
ห้องเพื่อไว้ที
ของเพื่อไว้เนาะ
เดี๋ยวคุณเจ้ขาวก็มาอานนท์ก็มาสักน้อยพี่น้องเลยทั้งอ้นน้อยอ้นใหญ่ สักน้อยนะ
แม่น
พอดีครบทีมงานจะน้อยนะ
<laughs> โอ้ยฮ้อนอะลิ
ไปซื้อหยังมาแน่
เราไปซื้อผักกับน้ำก้อนมาแล้วก็กะปิ
ไว้ในท้อง
แก้แล้วบาดมันทำเรายันไอแดดคือยังมีแก้รถเดี๋ยวนี้
เออ
ข้ามรถเลย
ใบบุญเด้ย ใบบุญเด้ย
มันห่อนเนาะไอ้พัดเนาะ
ใบบุญเด้ยขาวๆได้ไหมเอ่ย
เออจะคือแม่ใหม่เนาะ
เออ
เออมันหน้าโมโอ้
หน้าคือกันเนาะ ตายยิ้มคือกันเนาะ
หน้าคือกันใด คือกันเลยเนาะ เนื้อคู่ก็เลยจะอันนี้หาบางคนหาลูกสาวก็จนคือ
ถือกันได้เปล่า
เออเออไปนั่งไปนั่งพุ่นลูก
ใบบนได้
อืม ใบบุญ
เขาก็ว่าในเราคือกันเลยเด้อแบบ
คืออะไร คือแม่ใหม่นะตะแพงอะดิตะวันเลย อัน กับลูกสาวเนี่ยนะยันล่มลงได้น่ะ อ๋อสามปีแล้วบ่หำ
ทางนี้ต่อพี่น้องเอ้ยเราจะถ่ายหลายบ่ได้เพราะว่ามันสิติดเรื่องเนาะเราก็จะถ่ายแบบแวบๆไปแวบๆมานี่แหละ
ต้องเกลือแตกเกลือแตกหรอ
<laughs> มันเป็นฮ้อน
เออ
ฮ้อนคักอีหลีพี่น้องเอ้ย
มันมัน
เจอคนกลัวเด้ออย่า
มันมันใส่พลังดิ
เป็นไงเยเป็ด
เออมันใส่พลังคนเลย
ต้องใส่พลังบ่เยเป็ด
มันบ่ได้แล้วติดเหลือง
เพื่องเขาเลย
อากาศก็ร้อนร้อนมันก็
เฮ้ยโอ้ยเพื่องบอก
เพื่องไปยังไง
ก็ใครรู้อัน
เยอะอันนี้ เอาเตาขึ้นแล้ว
เขาว่าใส่น้ำหอนร้ายมัน
เออมันคนเขา อันนี้พี่น้องได้ดิ โอ้ตัวคนแก้เมื่อยไปว่ะ
แก้เมื่อย
มาตัวเป็นแซ่บแท้
แก้เมื่อยเนาะมามาแก้เมื่อยแก้เมื่อย
เป็นแซ่บแท้ อ่า
เดี๋ยวดีมีแห้งอ่ะ
เออเป็นแค่ปีใหม่
เอาได้พันเดี๋ยวบริกินเบียร์ไว้พัน
เออกินหมดเออ
จับไปนี่แหละ
กินหมด
เอานั่นบ่
เออ
เออเราหมักปลาดามเอาเรา
โอ้ เยอะ
กกเด้อพี่น้องเด้อ
บอกเพื่อ
กกจักเล็กจักหน่อย
ตั้งเพื่อเขาเลยเฮ้ยบอกเกี่ยวกับ